นะครับเป็นเหรียญยอดนิยมณตอนนี้นะครับเหรียญรูปไข่นะครับหรือเรียกกันว่าเหรียญไข่พัดยศหลวงปู่โต๊ะปี18นะครับนะถ้าเป็นบล็อกนิยมตอนนี้สนนราคา 20,000 บวกลบแล้วนะบล็อกนี้เป็นบล็อกมีดาวนี่มีดาวจะอยู่ตรงเหนือฝ่ามือของหลวงปู่ตรงนี้นะครับเหรียญหลวงปู่โต๊ะนะเหรียญไข่พัดยศปี18นะเอกลักษณ์เขาจะอยู่ตรงกระหนกเขาเรียกว่ากระหนกข้างคมลึกนะครับเป็นเส้นซ้อนเป็นเส้นสั่นขึ้นมานะครับโหเหรียญนี้สวยนะเหรียญนี้ประหลอดขึ้นท่วมๆนะนี่สำหรับเหรียญไข่พัดยศปี18นะครับถ้ามีแบบนี้ฟอร์มแบบนี้มาผมเช่านะ สวัสดีครับสวัสดีพี่พี่ FC ทุกท่านนะครับวันนี้พบกับผมกดนะครับทางช่องกดบารมีกรมหลวง FC นะครับวันนี้นะครับผมจะมาพูดนะครับถึงนะครับเหรียญนะครับเป็นเหรียญยอดนิยมณตอนนี้นะครับเหรียญรูปไข่นะครับหรือเรียกกันว่าเหรียญไข่พัดยศหลวงปู่โต๊ะปี18นะครับการจัดสร้างนะจัดสร้างในปี18นะครับจัดสร้างพร้อมเหรียญเสมาพัดยศนะครับจัดสร้างด้วยกัน5เนื้อนะครับเนื้อแรกนะครับเป็นเนื้อทองคำครับจัดสร้าง397เหรียญนะครับเนื้อที่2เป็นเนื้อนาคนะครับจัดสร้างด้วยกัน150เหรียญนะครับเนื้อที่3เป็นเนื้อเงินนะครับจัดสร้างจำนวน 3,000 เหรียญนะครับเนื้อที่4นะครับเป็นเนื้อนวโลหะนะครับจัดสร้างจำนวน 10,000 เหรียญนะครับเนื้อสุดท้ายเป็นเนื้อทองแดงนะครับจัดสร้างจำนวน 50,000 เหรียญนะครับเดี๋ยวนี้นะผมจะมาพูดถึงเนื้อทองแดงก่อนนะวันนี้จะมาพูดถึงเนื้อทองแดงนะครับเนื้อทองแดงณตอนนี้นะครับเหรียญนี้เนื้อนี้นะครับเล่นหากันอยู่นะบล็อกที่เป็นมีดาวนะบล็อกที่มีดาวต้องบอกกันนะถ้าเป็นบล็อกนิยมนะครับบล็อกมีดาวหรือมีดาวเป็นดาวต่ำก็แล้วแต่นะพูดง่ายว่าเป็นบล็อกนิยมนะถ้าเป็นบล็อกนิยมตอนนี้สนนราคา 20,000 บวกลบแล้วนะครับ 20,000 ถึง 20,000 ปลายๆนะครับแล้วแต่สภาพแล้วแต่ความสวยนะครับตอนนี้เล่นหากัน 20,000 บวกลบแล้วนะครับวันนี้นะครับผมจะมาแนะนำนะครับมาบอกกล่าวนะครับถึงรายละเอียดนะครับดูเหรียญแท้เหรียญเก๊เป็นยังไงนะครับนี่ครับ อย่างอื่นนะครับ
Go away.
ยังไม่ต้องพูดถึงครับวันนี้นะครับผมจะมาพูดถึงเหรียญเนื้อทองแดง เนื้อทองแดงนี่เก๋ดีเก๋เนียนนะครับเก๋ดีเก๋เนียนนะครับนี่ครับผมส่องให้ดูทั่วๆเหรียญนะพี่ๆอย่างแรกเลยนะพี่หยิบเหรียญนี้ขึ้นมานะครับให้พี่ดูใบหน้าของหลวงปู่โต๊ะนะครับ ใบหน้านะครับจำพิมพ์ใบหน้าของหลวงปู่โต๊ะให้แม่นๆ นะครับเพราะว่าเหรียญเก๊นะครับจะทำหน้าหลวงปู่โต๊ะไม่เหมือนนะ ผมยังบอกนะตอนนี้นะณตอนนี้เหรียญเก๊ยังทำหน้าของหลวงปู่นะครับไม่เหมือนนะครับหน้าของหลวงปู่ยังไม่เหมือนนะครับเพราะฉะนั้นพี่ๆจำพิมพ์หน้าหลวงปู่ให้ได้ให้แม่นแบบนี้นะครับให้ได้ให้แม่นแบบนี้นะนี่ครับสามเหรียญจะเหมือนกันหมดนะในเนื้อทองแดงนะครับสามเหรียญในเนื้อทองแดงจะเหมือนกันหมดนี่ครับพิมพ์หน้าหลวงปู่นะครับพิมพ์หน้าหลวงปู่นะเห็นไหมครับ จะเป็นแบบนี้นะครับ ถ้าเป็นเหรียญเก๊นะครับจะทำไม่เหมือนเหรียญเก๊ยังทำไม่เหมือนเดี๋ยวเรามาดูก่อนเหรียญแท้ๆแบบนี้นะครับมาดูจุดแรกนะเราดูพิมพ์หน้าเสร็จปุ๊บให้เรามาส่องดูเนื้อ นะมาส่องดูเนื้อนะพี่ๆสังเกตดีๆนะสังเกตตามผมดีๆนะครับเหรียญหลวงปู่โต๊ะนะเหรียญไข่พัดยศปี18นะเอกลักษณ์เขาจะอยู่ตรงกระหนกเขาเรียกว่ากระหนกข้างนะ กระหนกข้างตรงนี้เห็นไหมครับนี่ครับจะต้องคมต้องชัดแล้ว นะครับลวดลายของกระหนกนะครับ4 เมตรตรงนี้นะครับ5 เมตรตรงนี้นะจะต้องคมนะครับจะต้องคมต้องลึกต้องชัด นะครับลายกระหนกนี่ต้องคมต้องลึกต้องชัดนะครับจะไม่เบลอไม่บวมเห็นไหมครับนี่ ครับจะชัดเลยเห็นไหมครับนี่จะชัดเลยกระหนกนี่จะชัดเลยแล้วเนื้อเหรียญนะจะมีเส้นเสี้ยนวิ่งนะครับหรือเส้นกระแสการปั๊มนะวิ่งออกหาขอบหมดเลย นะครับถ้าพี่ๆส่องดูนะทุกเหรียญจะเป็นเหมือนกันหมดนะครับ จะมีเส้นเสี้ยนนะครับวิ่งออกไปหาขอบหมดเลยนะครับนี่นะฮะอันนี้ประหลอดเดิมๆนะเหรียญนี้เดิมๆนะนี่ครับจะมีเส้นเสี้ยนนะครับแล้วเหรียญจะเรียบตึง นะครับเหรียญจะเรียบตึงนะครับจีวรสังคติจะคมชัดนะครับบล็อกนี้เป็นบล็อก มีดาวนะครับบล็อกนี้เป็นบล็อกมีดาวนี่มีดาวจะอยู่ตรงเหนือฝ่ามือของหลวงปู่นะครับบล็อกนี้เขาเรียกว่าบล็อกมีดาวนะครับเป็นบล็อกที่ทำหลังจากบล็อกไม่มีดาวนะแต่ความนิยมนะครับจะนิยมบล็อกที่มีดาว แล้วที่นิยมสุดนะครับจะเป็นบล็อก ดาวต่ำดาวจะชิดกับมือเลยอันนี้ดาวยังห่างอยู่ใช่ไหมครับถ้าบล็อกนิยมสุดดาวจะลงมาชิดกับมือเลยนะครับแล้วจมูกของหลวงปู่จะเป๋ อันนี้จมูกหลวงปู่จะตรงใช่ไหมพี่ๆนะครับแต่บล็อกนิยมสุดจมูกจะเป๋และดาวจะต่ำ นะครับแบบนี้นะครับเหรียญนี้นะครับก็ฉงนราคานะ 20,000 บวกลบนะตอนนี้นะ 20,000 บวกลบนะด้านหน้าเห็นกันไปแล้วนะครับมาดูด้านหลังครับ มาดูด้านหลังของเหรียญนะเนี่ยด้านหน้าเหมือนกันหมดคมๆลึกๆนะครับคมๆลึกๆนะครับไม่บวมนะต้องย้ำว่าไม่บวมนะแล้วมาดูด้านหลังมาดูตรงตาลปัตรพัดยศ นะครับนี่อีกจุดหนึ่งที่ให้เราส่องจะต้อง คมลึกนะครับเป็นเส้นซ้อนเป็นเส้นสั่นขึ้นมานะครับไม่เรียบไม่แบนนะครับเนื้อเหรียญจะต้องตึงเหมือนด้านหน้านะครับแล้วส่องมานี่ในรายละเอียดของพัดเนี่ยครับตุ่มพัดหรือว่ารายละเอียดในบนพัดยศนะจะต้องชัดเจนนะครับลึกชัดเจนคมนะครับแล้วเลขต่อยันนะเขาเรียกเลขต่อยันนะตัวต่อยันนะครับอักขระตัวหนังสือตัวต่อยันเนี่ยจะต้องมีรอยต่อที่ชัดเจนนะเห็นไหมครับจะมี เส้นเสี้ยนนะครับหรือกระแสการปั๊มของโลหะนะวิ่งเข้าหาขอบนะครับวิ่งเข้าหาขอบเห็นไหมครับทั่วเหรียญเลยเห็นไหมครับทั่วเหรียญเลยครับครับแล้วหูเหรียญนะสำคัญนะการมองอีกจุดหนึ่งนะตำแหน่งหนึ่งนะหูเหรียญจะต้องไม่เสมอเรียบกันเห็นไหมครับ นี่ครับหูเหรียญกับตัวเหรียญนะครับจะต้องเป็นรอยกดปั๊มเป็นคนละระดับนะครับเหรียญไม่เลี่ยมแบบนี้ดูง่ายเลยนะเหรียญไม่เลี่ยมแบบนี้ดูง่ายนะถึงอยู่ในเลี่ยมพี่ๆก็ดูได้ผมจะแนะนำให้ว่าถ้าเหรียญอยู่ในเลี่ยมนะครับกับไม่ได้อยู่ในเลี่ยมให้พี่ดูตรงนี้เลย ถ้าเลี่ยมพี่อาจจะไม่เห็นห่วง จะไม่เห็นห่วงเห็นหูแต่ถ้าพี่ เหรียญไม่ได้เลี่ยมนะพี่ๆให้ดูเนี่ยครับดูหูนะเป็นรอยเจาะขาดแบบขาดครั้งเดียวขาดนะขาดแบบครั้งเดียวขาดแบบเจาะจากหน้ามาหลังแล้วครั้งเดียวขาดขี้ปิ้นธรรมชาติแบบนี้แล้วเหรียญหลวงปู่โต๊ะนะครับสัญลักษณ์เอกลักษณ์ของเหรียญหลวงปู่โต๊ะเลยจะมีรอยตะไบนะครับไม่ว่าจะเป็นเหรียญเสมาปี17นะครับเหรียญเสมาพัดยศปี18นะก็จะมีรอยตะไบขอบเนี่ยจะเห็นรอยตะไบชัดเลยเนี่ยอันนี้คืออีกหนึ่งจุดจ่ายตังค์สำคัญเลยนะของเหรียญพัดยศนะครับของเหรียญพัดยศนะไม่ว่าจะเป็นเสมาไม่ว่าจะเป็นไข่จะต้องมีรอยตะไบ พี่จำรอยตะไบแบบนี้ให้แม่นนะครับให้ขึ้นตานะแบบนี้นะครับเป็นจุดหนึ่งที่เขาเรียกว่าจุดจ่ายตังค์การดูเหรียญเก๊แท้เลยนะครับนี่ครับจะมีเหมือนกันหมดนะเดี๋ยวผมให้ดูนะทั้ง3เหรียญนะนี่ดูหูครับเจาะทะลุจากด้านหน้ามาด้านหลังใช่ไหมครับแล้วมีรอยตะไบหมด นี่มีรอยตะไบที่ขอบหมดนะครับถ้าเรียบไปเลยนะครับถ้าเรียบไปเลยไม่มีรอยตะไบอันนี้ให้มองจุดอื่นประกอบนะแต่เรานึกในใจเลยว่าเก๊แน่นอนนะครับเก๊ไปแล้วนะครับ 50% ถ้าไม่มีรอยตะไบนะถ้าไม่มีรอยตะไบนะครับเก๊ไปแล้วนะครับ 50% นะครับพิมพ์หน้าไม่ใช่ไม่มีรอยตะไบเก๊ไปเลยครับ 80% นะครับนี่ครับจะมีเหมือนกันหมดนะ3เหรียญจะมีเหมือนกันหมดนี่เห็นไหมครับมีรอยตะไบเห็นไหมครับ จะมีรอยตะไบที่ขอบมีรอยตะไบตรงหูเหรียญนะครับโอ้โหเหรียญนี้สวยนะเหรียญนี้ประหลอดขึ้นท่วมๆเลยนะนี่ครับและก็จะมีเส้นเสี้ยนนะครับวิ่งไปหาขอบเห็นไหมครับมาแล้วมาดูจุดจ่ายตังอีกจุดหนึ่งนะครับในกรณีที่เหรียญอยู่นอกกรอบหรือว่าเหรียญไม่ได้อยู่ในกรอบนะไม่ได้อยู่ในกรอบไม่อยู่ตลับนะให้เรามาดูนี่ครับ นี่ครับจุดจ่ายตังนี่นะครับคือขอบตัด นะครับพี่ๆดูนะดูนะขอบตัดนะดูนะครับนี่ ไหมครับ เห็นไหมครับขอบตัดแบบนี้ ตัดจะเป็นตัดฉีก ตัดจะเป็นตัดครึ่งหนึ่งแล้วก็ตัดฉีกนะครับจะไม่เรียบนะจะไม่เรียบจะไม่เสมอกันแล้วฉีกต้องฉีกแบบฉีกขาดนะ ไม่ใช่แบบฉีกแบบตัดตรงแล้วตะไบมาลบแบบนั้นไม่ใช่นะพี่ๆจำนะจำรอยตัดให้ได้จำตัวตัดให้ได้นะครับแบบนี้นะนี่สามเหรียญเหมือนกันเลยไหมครับ สามเหรียญเหมือนกันเลยไหมครับนะครับแล้วคลิปปิ้นเดิมๆจากการตัดจะต้องเกินบางเหรียญก็เกินเยอะบางเหรียญก็เกินน้อยนะครับจะเกินออกมานะฮะนี่เห็นไหมครับนะครับเป็นการตัดโลหะนะครับแล้วก็จะมีรอยการตัดที่เป็นธรรมชาตินะรอยนะครับเนื้อเกินเนื้อปิ้น ธรรมชาติแบบนี้ตรงกันไหมครับนี่ไหมครับรอยตัดตัวเดียวกันต้องตรงกันแบบนี้นี่นะครับเป็นอีกหนึ่งจุดจ่ายตังค์นะครับเอาไว้ให้พี่ๆได้นะครับศึกษานะเอาไว้ให้พี่ได้ศึกษานะ สำหรับเหรียญไข่พัดยศปี 18 นะครับถ้ามีแบบนี้ฟอร์มแบบนี้มาผมเช่านะเหรียญละ 20,000 ผมเช่านะครับมีนะครับเหรียญเป็นเหรียญแบบนี้นะเป็นเหรียญบล็อกมีดาวนะ เป็นบล็อกมีดาวแล้วเนื้อแบบนี้นะครับผิวลุ้งๆแบบนี้นะครับขึ้นลุ้งแบบนี้นะครับส่งมาทาง inbox ทางข้อความของเพจนะครับหรือทางไลน์ได้เลยนะเดี๋ยวจะขึ้นไว้ที่หน้าจอนะครับนี่นะครับจำให้แม่นนะพี่นะจำบล็อกนะครับย้ำนะครับอีกครั้งหนึ่งทวนอีกครั้งครับจำใบหน้าของหลวงปู่นะครับจำใบหน้าของหลวงปู่นะครับดูเนื้อของโลหะนะครับแล้วดูนะครับขอบมีรอยตะไบไหมนะครับดูขอบตัดตรงตามที่ผมบอกไหมแค่นั้นครับพี่ๆไม่โดนเก๋แน่นอนนะครับวันนี้นะครับก็ฝากไว้ด้วยนะสำหรับคลิปนี้นะครับฝากพี่ๆนะครับอย่าลืมนะครับกดไลค์กดติดตามนะครับให้ผมด้วยนะเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วหาก จะไปทักทายกันนะครับผมมีไลฟ์สดในทุกๆวันนะครับ ตอนเช้านะประมาณ 9 โมงกว่าๆนะแล้วก็ฝากนะครับเพจเดี๋ยวขึ้นหน้าจอให้นะครับ ไลน์เดี๋ยวขึ้นหน้าจอให้นะครับ Instagram เดี๋ยวขึ้นหน้าจอครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะครับคลิปวันนี้ขอบคุณพี่ๆทุกท่านมากๆครับอยากจะให้ทำคลิปอะไรเหรียญไหนนะครับพี่ๆพิมพ์ไว้ใต้กระทู้ได้เลยนะครับข้อมูลใดๆหากผิดพลาดหรือมีนะครับส่วนเสริมอย่างไรพี่ๆยินดีน้อมรับคำติชมจากพี่ๆนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ